Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของราฟิเนียนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันในเกม Heartopia เป็นเกมที่ตอนนี้เนี่ยใครหลายๆคนก็น่าจะติดงอมแงมกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่น่ารักแล้วก็ฮิวใจกันมากๆเลย ซึ่งวันนี้ราฟี่ก็จะมาพาทุกคนเนี่ยทำ quest รวบรวมความคิดเห็นจากชาวเมือง ซึ่ง quest รวบรวมความคิดเห็นจากชาวเมืองเนี่ยก็คือ quest นี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยเดินหา NPC รอบเมืองที่มีสัญลักษณ์สีส้มๆ กดดูตรง map ตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะขึ้นสัญลักษณ์สีส้มๆแบบนี้ ใช่ ซึ่งนี่แหละค่ะ ที่เราจะต้องเดินไปหา NPC ที่มีสัญลักษณ์สีส้มแบบนี้ เพื่อที่ทำการพูดคุยแล้วก็ส่งของให้กับ NPC เพื่อที่จะแลกกับตราประทับทั้ง 9 ใช่ค่ะ นั่นแหละทุกคนค่ะ ซึ่งคลิปนี้ลาฟี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำ quest รวบรวมความคิดเห็นจากชาวเมือง นั่นก็คือจาก NPC นั่นแหละค่ะ เราจะต้องเตรียมสิ่งที่เราต้องเตรียมคือ ก็จะมีปุ๋ย 12 อัน แล้วก็ปลา 9 ตัว แล้วก็ทำการจับแมลงอีก 20 ตัวนะคะ แต่ถ้าเราให้เพื่อนๆหรือนักพัฒนาคนอื่นๆปั๊มให้เนี่ย เราก็จะเสีย stamina หรือค่าความหิวนั่นเองค่ะ วันนี้ราฟี่ก็เลยอยากจะมาพาทุกคนเนี่ยทำ quest นี้ไปพร้อมๆกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคน ถ้าเกิดมีเพื่อนหรือยอมที่จะเสียค่า stamina ก็สามารถให้เพื่อนๆใน map นั้นๆเขาปั๊มให้ก็ได้ ใช่ แต่ราฟี่ก็จะมานี่เลยค่ะ เรามาเตรียมปุ๋ย 12 ถุง โอเค แล้วก็ปลา 9 ตัว ปลา 9 ตัวดูที่กระเป๋าซิว่าเรามีปลาไหม ถ้าไม่มีก็ไปตก 9 ตัวใช่ไหม โอ้ลาฟี่น่าจะถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้ มีเยอะเลย โอเค พร้อมมากค่ะ ส่วนแมลงที่เขาให้เราเตรียมเนี่ย ที่เขาบอกว่าให้เราทำการจับแมลง 20 ตัว เดี๋ยวเขาจะให้เราจับในป่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปจับข้างหน้าเอาละกัน เรามาดูในแมปกันว่ามีตรงไหนบ้างที่ขึ้นสัญลักษณ์สีส้ม อันนี้ 1 2 3 4 ฝั่งนี้มี 4 คน ฝั่งนี้มี 3 คน 4 5 6 7 คน แล้วก็ 8 9 โอเค อันนี้น่าจะไม่เกี่ยว อันนี้น่าจะเป็น quest ที่ไม่ได้อยู่ในอันนี้นะคะ โอเคงั้นเราจะไปตามจุดอันนี้ละกันเนาะ เราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนไหม งั้นเดี๋ยวเราต้องหาที่ warp แล้วค่ะทุกคน ไปที่ป้ายรถเมล์กัน มา ไปที่ป้ายรถเมล์กันเถอะ เพราะว่าเราได้เตรียมของพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ทุ่งดอกไม้ก่อน โอเค เพราะว่ามี NPC ตั้ง 4 คนเนี่ยที่อยู่ตรงนั้น ต้องไปล่าจากตรงนี้ก่อนเลยละกันเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ใครที่แบบว่าสะดวกเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ไปจุดนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวราฟี่จะเริ่มจากเด็กผู้ชายคนนี้ก่อน ชึบเพราะว่าเราได้ทำการเตรียมสิ่งของที่เราจะต้องเอาไปแลกกับตราประทับทั้ง9แล้วเรียบร้อยใช่ เหลือแค่แมลงที่เราต้องไปล่าในป่าฮึบ นี่เรามาถึงคนแรกเลยเด็กชายที่เฝ้ามองสวัสดีค่ะนี่เราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะเตรียมการทำน้ำแข็งก็พูดคุยไป อันนี้ราฟี่ขออนุญาตข้ามนะคะทุกคนโอเค ราฟี่จะไม่อ่านเพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปเนาะจะได้ไม่ยาวเกินไป เสร็จแล้วเราก็จิ้มเข้าไปอีกทีนึงเตรียมการทำน้ำแข็งอีกทีนึง นี่เขาก็ถามว่าคุณมีปุ๋ยเหลืออยู่บ้างไหมโอเคเราเตรียมมาแบบเพียบเลย3ถุง จัดไป นี่ แล้วเราก็ได้ตาประทับมา ฮึบ ได้มาแล้วค่ะ1คน ขอบคุณนะคะสำหรับตาประทับไปละ <laughs> โอเคเราไปทำการล่าตราประทับคนที่2กัน ไปค่ะไปค่ะ อ๋อลาฟี่ลืมบอกเลยสมุดเราได้มาได้ยังไงใช่ไหม เราเข้าเกมมาก็จะมีคุณลุงอีลิก คุณลุงอีลิกคือคุณลุงคนนี้นะคะทุกคน ที่อยู่ตรงนี้แถวภูเขาออนเซ็นใช่ ก็จะมีสายเข้ากดรับคุยอะไรสักอย่างแล้วเราก็ได้รับสมุดตัวนั้นมาถ้าลาฟี่จำไม่ผิดนะแต่ว่าลาฟี่ไม่ได้ถ่ายไว้ลาฟี่ก็คาดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับง่ายๆแหละ ชึบ หรือไม่ได้จากโจอันหรอไม่แน่ใจ ลาฟี่จำไม่ค่อยได้แต่เข้าเกมมาคือคุณลุงอีลิกเขาโทรมาแล้วเรารับสายแล้วเราก็ได้รับหรือเปล่านะประมาณนั้น เรามาถึงสาวน้อย friendly คนที่2เราก็พูดคุยกันเลยพูดคุยกับ NPC ไปเลยค่ะเตรียมน้ำแข็งเหมือนเดิมเลยคุยไปเลยค่ะ ชึบ คลิกเข้าไปอีกทีนึง คุณมีปุ๋ยเหลืออยู่บ้างไหมโอเคจัดไป3ถุง เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ตราประทับนั้นมา ชึบ นี่ได้มาแล้วเรียบร้อยขอบคุณนะคะบ๊ายบาย <laughs> เขาก็บ๊ายบายตอบเราเห็นไหม <laughs> น่ารักที่สุดเลย ปะเราไป NPC คนต่อไปกันฮึบถึงแล้ว NPC คนที่3เวอร์นี่นี่เราก็พูดคุยเหมือนเดิมเลย ชึบ แล้วก็คลิกเข้าไป มีปุ๋ยเหลืออยู่บ้างไหมให้ไปเลยค่ะ3ถุง เรียบร้อยเราก็แลกกับตราประทับหรือความคิดเห็นจากชาวเมืองนั่นเอง นี่ได้มาอีกแล้วค่ะเราได้มา3คนแล้วเย้เย้เย้ขอบคุณนะคะ ไปกันต่อไปกันต่อค่ะ เราไปล่ากับ NPC คนต่อไปกัน ไปกันต่อไปกันต่อเราได้มา3ตราประทับแล้วคนที่4คุณลุงบิว นี่คุณลุงบิวอยู่ตรงท่าเรือชาวประมงนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้3คนจะอยู่ตรงทุ่งดอกไม้ เราก็มาพูดคุยกับคุณลุงบิวเหมือนเดิมเลย ไว้ใจฉันได้ โอเค คลื่นริมทะเล คลิกเข้าไปเหมือนเดิมเลย คุณลุงบิวต้องการปลาสดจำนวนหนึ่ง ได้เลยค่ะ หนูเตรียมมาให้แล้ว3ตัว จัดไปค่ะคุณลุง คุณลุงต้องให้ตาประทับหนูนะ นี่ ชึบ เย้ ได้มา4คนแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณลุงบิว ต่อไปเราก็ไปหาคุณลุงบิวต่อเลย ที่ภัตตาคาร นี่ ชึบชึบชึบฮึบ นี่ถึงแล้วถึงแล้ว จอดรถแล้วก็เดินไปหาคุณลุงวิวกันเลย สวัสดีค่ะคุณลุงวิว ทำเหมือนเดิมเลย ดูซิว่าคุณลุงวิวต้องการอะไร คุณยินดีที่จะมอบปลาให้ไหม ยินดีค่ะ หนูเตรียมมาแล้ว โอเค ต้องการปลาสดจำนวนหนึ่ง 3ตัวได้เลยค่ะ คุณลุงวิว หนูเตรียมมาให้แล้วค่ะ โอเค หนูขอตาประทับหน่อยนะคะ คุณลุง เย้ ขอบคุณค่ะ เราได้มา5คนแล้ว เราก็ไปกันต่อค่ะ 5 6 7 8 9 อีก4คน คนนี้ ลาฟี่ข้ามได้ยังไงเนี่ย คนนี้อยู่ใกล้กับเวอร์นี่นี่นา เพราะฉะนั้น ลาฟี่ต้องขับรถไปหา คนนั้นกันเถอะ NPC ที่ชื่อว่าเซลลี่ กลับไปหาเซลลี่ก่อนค่ะทุกคน <laughs> เซลลี่จะอยู่ริมทะเล ใช่ กลับไปหาเซลลี่ก่อน ไปค่ะ ไปค่ะ NPC เซลลี่ เขาจะอยู่ริมทะเล ใกล้ๆกับเครื่องเล่น กันไปกัน NPC ริมทะเล อ้าว ลาฟี่ยังไม่ได้เอาฟองอากาศตรงนี้หรอ เดี๋ยวค่อยเอาละกัน สวัสดีค่ะ คุณเซลลี่ คุณเซลลี่ต้องการอะไรนะ เพื่อแลกกับตราประทับ เวอร์นี่ไหว้วานให้พวกเราช่วยรวบรวมปุ๋ย ถ้าคุณมีเหลือก็แบ่งให้ฉันบ้างนะ ไว้ใจฉันได้เลย เพราะว่าหนูได้เตรียมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ 3ถุง โอเค เรียบร้อย ช่วยประทับตราให้หนูได้ไหมคะ ฮึบ เย้ เรารวบรวมมาได้6คนแล้วค่ะ ชึบ ใกล้จะเสร็จภารกิจของเราแล้ว ฮึบ เดี๋ยวลาฟี่ขอกระโดดเอาฟอง ฮึบ ตรงนี้ก่อนเรียบร้อย ไปกันต่อค่ะ ขอดูในแมปก่อนนะ ฝั่งนี้ ฝั่งทุ่งดอกไม้กับริมทะเลเอาแล้ว ฝั่งหมู่บ้านชาวประมงเหลือคุณยาย ใช่ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ เรากลับไปที่หมู่บ้านชาวประมงอีกรอบนึง เพราะว่าเรายังไม่ได้ตาประทับจากคุณยาย ไปไปไป เราไปหาคุณยายกัน คุณยายน่าจะอยู่แถวๆนี้ โอเค ฮึบ เราก็มาถึงคุณยายแล้ว ก็คุยกับคุณยายเหมือนเดิมเลย คุณยายบอกว่าคุณยินดีที่จะมอบปลาให้บ้างไหม ไว้ใจฉันได้เลย เพราะว่าหนูได้เตรียมมาให้แล้วค่ะคุณยาย โอเค คลิกไปเหมือนเดิมเลย คุณยายต้องการปลา3ตัว ส่งให้คุณยายเรียบร้อย หนูขอตาประทับหน่อยนะคะ โอเค คนที่7แล้ว เหลืออีก2คนค่ะทุกคน ไปกันไปกัน อีก2คนน่าจะอยู่ ฝั่งป่าสนโอวิญญาณ กับแท่นกระโดด โอเค อยู่ในป่านั่นเองนั่นแหละค่ะทุกคน ไปไปไป เราแลกปุ๋ยไปแล้ว แลกปลาไปแล้ว น่าจะเหลือ จับแมลง ใช่ จับแมลงในป่า ลาฟี่จะพาทุกคนไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปฝั่งนู้นมันก็เหมือนเราอ้อม เพราะฉะนั้นออกมาฝั่งนี้เลย ใช่ ออกมาฝั่งนี้เลย เราก็จะไปเจอกับแคสซี่ก่อนเลย ใช่ เพราะว่าแคสซี่อยู่ตรงใกล้ๆกับแพนด้า อยู่ใกล้ๆกับปลาไผ่ แคสซี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม แคสซี่จะขึ้นสัญลักษณ์สีส้ม กับแพตตี้ แพตตี้ โอเค หาทางขึ้นก่อนนะ นู่น ไปหาแคสซี่กัน นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เราก็ทักทาย พูดคุยเหมือนเดิมเลย แคสซี่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ก็จะกลายเป็นปัญหาแมลงระบาดได้ พูดง่ายๆ คือตอนนี้แมลงมันเยอะเกินไป คุณช่วยจับพวกมันไปสักหน่อยได้ไหม ไว้ใจฉันได้เลย จับแมลงในป่า10ตัว โอเค ไปกันค่ะทุกคน เตรียมอุปกรณ์ ชึบ นี่ เราก็ไปตามเครื่องหมายที่เขาบอกเราว่า เอ้ย ตรงนี้มีแมลงนะ นี่ มีตรงไหนอีกไหม เราไม่จำเป็นต้องไปตามเครื่องหมายอันนี้ก็ได้ ถ้าเราเห็นก็จับเลย เพราะว่าน้องก็อยู่ในป่าเหมือนกัน ฮึบ ตัวที่2 ตัวที่3 ตัวที่3แล้ว ตัวที่3แล้ว ตัวที่4อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ที่เราเห็น ตัวที่4 ตัวที่5ตัวที่6 ตัวที่7 ตัวที่8 ตัวที่9 อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย ครบแล้ว เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเราได้ครบแล้วเรากลับไปหาแคสซี่ได้เลย หรืออ่านตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ไปหาแคสซี่ได้แล้ว โอเค ชึบชึบชึบ แล้วก็กลับมาที่แคสซี่เหมือนเดิม มาพูดคุยกับแคสซี่ ขอบคุณนะ เดี๋ยวถ้าอีลิกเอาปั๊มนำมาส่งแล้วฉันจะจัดการให้ เรียบร้อยเราก็ได้สลัดมา ขอบคุณสำหรับสลัดแล้วก็ตราประทับ จากแคสซี่ เราเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ไปกัน ไปกันต่อไปกันต่อ คนสุดท้ายคือแพตตี้อยู่ตรงนี้ ทุกคนเลือกที่จะตามรอยก็ได้นะ หรือไม่ตามรอยก็ได้ ถ้าจำว่า NPC คนนี้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ใช่ แต่ถ้าปักหมุดมันก็จะถ้ากดตามรอยมันก็จะง่าย มันก็จะง่ายในการแบบว่าตามหา เพราะว่าถ้าเราปักหมุดปุ๊บ มันก็จะขึ้นแสงอย่างนี้ เห็นไหมก็จะมีลำแสงนำทางเราไปหาแพตตี้ แล้วก็จะบอกว่าเหลืออีกกี่เมตรจะถึง NPC คนที่เราต้องการไปหา โอ้ อันนี้เติมไปเต็มแล้ว โอเคครับ นี่ ไปตามลำแสงได้ ไปถึงแล้วอีก 30 เมตร เย่เย่เย่ NPC คนสุดท้ายแล้วทุกคน ก็เหมือนเดิม พูดคุย แมลงเยอะไป เขาให้เราจับแมลงอีก 10 ตัว แมลงในป่า เพื่อไม่ให้เกิดการสับสน เดี๋ยวเราฟี่ขอกดเลิกติดตามก่อน ชึบ โอเค แมลง แมลงนี่เขาไม่ได้กำหนดชนิดนะ แต่ว่าแค่ต้องเป็นแมลงในป่าแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผีเสื้อ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแมลงอะไรเนี่ย แมลงแบบนี้ หรือไม่จำเป็นว่าเป็นแมลงปอ ใช่ ขอแค่เป็นแมลงในป่า จับมาได้3ตัวแล้วทุกคน ชี้ไปไกลอ่ะ แล้วฟี่ไม่อยากไปไกลเลยอ่ะ ขอเดินมาฝั่งนี้บ้างนะ นั่นไง นั่นไง เจอละ ตัวที่5อ่ะ ตัวที่6พอดี มีไหมแถวนี้มีไหมมีไหม มีผีเสื้อ ตัวที่7ตัวที่8อีก2ตัว อีก2ตัว อีกตัวนึง ตัวนึง ผีเสื้อ ครบแล้ว ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่าเราต้องไปหา NPC ได้แล้ว หรืออ่านตรงนี้เหมือนเดิม ตอนนี้ไปหาแพตตี้ได้แล้ว เพราะว่าเราจับครบ10ตัวแล้วนะคะ ถึงแล้วเราก็มาพูดคุยกับ NPC แพตตี้ได้เลย นี่ เราได้ทั้งตราประทับจาก NPC ที่อยู่ในป่า เราก็ได้สลัดมาอีกด้วยค่ะทุกคนใช่ไหม เย้สำเร็จแล้ว เราเก็บมาครบ 9 คนแล้วค่ะ 9 ความคิดเห็น ตอนนี้เราจะต้องไปหาคุณลุงอีริกแล้วที่ขึ้นตรงนี้นะคะ อีก 200 เมตรเราจะไปถึงคุณลุงอีริก หรือไม่เราอ่านตรงนี้ก็ได้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ยื่นหนังสือแสดงความคิดเห็นเครื่องสูบน้ำลงทะเลให้กับอีริก ตอนนี้ไปหาอีริกได้แล้ว โอเคครับ ไปกันทุกคนไปหาคุณลุงอีริกกัน อ๋อ แล้วฟี่ลืมบอกเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะล่าตราประทับจากเพื่อนๆหรือเหล่านักพัฒนาในหมู่บ้านในแมปเดียวกันเนี่ย คลิกตรงกระเป๋านะคะ แล้วก็เลื่อนหาสมุดตัวนี้เลยค่ะ คลิกไป แล้วมันจะขึ้นว่าให้เราหยิบ แล้วก็คลิกตรงหยิบ ชึบ อันเนี้ยลาฟี่คือครบแล้ว ใช่ มันก็เลยไม่ขึ้น หยิบเหมือนเรากดหยิบอาหารหรืออะไรก็ได้ค่ะ ประมาณนั้น มันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็สามารถวิ่งไปยื่นให้เพื่อนเนี่ยประทับตาให้เราได้ ใช่ ส่วนคนที่สงสัยว่าประทับตาให้เพื่อนยังไง มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์บนหัวให้เราแบบคลิกไปตรงบนหัวของเพื่อนนะคะ ตรงสัญลักษณ์ตรงนั้นอะ แล้วเราก็ประทับตาลงไปให้เพื่อนได้เหมือนกัน ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะเสียค่า stamina หรือค่าความหิวนั่นเองค่ะ เสียไป30หน่วย เขาเรียกเป็นหน่วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน เรามาหาคุณลุงอีริกกัน เราไปยื่นหนังสือแสดงความเห็นเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำให้กับ คุณลุงอีริก ใช่ เพราะว่าเราไปล่าความคิดเห็นมาหมดแล้ว โอเค นี่ไง รูปเล่มที่เราไปล่ามาเมื่อกี้ เราก็ยื่นส่งไปให้กับคุณลุงอีริก เรียบร้อย เราก็พูดคุยกับคุณลุงแล้ว เราก็ได้รับ item อันนี้มาทุกคน จากการล่าตาประทับเมื่อกี้ แล้วเราก็เอามาแลกกับคุณลุงอีริก เราก็ได้เครื่องตักไข่ไร้เสียงจากคุณลุงอีริกมา โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราทำ quest รวบรวมความคิดเห็นจากชาวเมืองเรียบร้อยแล้วใช่ แล้วเราก็ได้เครื่องตักไข่ไร้เสียงมาแล้วเรียบร้อย ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้กับ เพื่อนๆ ใครหลายๆ คนที่ยังไม่ได้ทำ quest นี้นะคะ รีบทำนะ quest นี้เขามีจำกัดแค่ 3 วัน อย่าลืมไปหาทำกันนะ เดี๋ยวจะหมดเขตก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปจนจบเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับราฟี่ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ราฟี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายนะ <laughs>